โอ้ยหนึ่งวันพันstory
เธอ ไปดูหนังกันปะ
ไปดิดูอะไรดีอ่ะ
นี่ไงบ้านผี
เธอเขากลัวผีเธอก็รู้อ่ะ
อ๋อ แต่เมื่อวานเธอเพิ่งบ่นว่าอยากดูเองนี่
เคยไม่ได้แปลว่าชอบปะ
อืม โอเคงั้น เราไปคาเฟ่แมวกันปะ
เขาชอบหมาไม่ได้ชอบแมว
อ๋อ แต่เมื่อวานเขายังเห็นเธอแชร์อยู่เลยนะคาเฟ่แมวเนี้ย
เธอเมื่อวานแชร์ก็ไม่ได้แปลว่าวันนี้ต้องชอบปะ เขาไม่เคยรู้ใจเขาเลยเว้ย
โอ้เธอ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 อ๋ออ๋ออ๋อเธอเป็นไรไหนบอกเขาดิ
เขาปวดท้องเขาแบบเหม็นเขาก็ไม่อยากทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะ
โอเคงั้น เดี๋ยวเขาสั่งชานมร้านประจำให้
หวานน้อยใส่ไข่มุก
ใช่เอาไหม
อืม
โอเค
อยากเอาชาไทยด้วย
โอเคอึ๊บก่อนอึ๊บ โอเค
ชาไทย
ชาไทยหวานน้อยใส่ไข่มุก
หวานน้อยใส่ไข่มุก
โอเค มาเดี๋ยวเขาสั่งให้
เอาน้ำมาจำด้วย
โอเค น้ำนี้ โอเคเรียบร้อย
น่ารักที่สุดเลยนี่เธอรู้ใจเขากว่าที่คิดนะเนี่ย
อยู่แล้วเขารู้ใจเธออยู่แล้วแหละเออ
น่ารักที่สุดเลยแฟนเขา
อืม